ไป๋จูเหวินตอนที่สองร้อยเก้าสิบสี่ไม่พอใจคำล่อมลือพอรือบอร่างของเหล่ายอดฝีมือพากันกระโดดลงมาจากที่นั่งทันทีเมื่ออสูรมีท่าที่แปลกแปลกยกเว้นแต่เหล่ายอดฝีมือของอาณาจักรและชินเท่านั้นที่ไม่มีท่าที่แปลกใจอะไร ช้าก่อนแม้จะยังไม่ทราบว่าอสูรขององค์ชายสองเป็นอะไรแต่ในลานแห่งนี้มียอดฝีมือมากมายอสูรเหล่านี้ไม่สามารถทำอะไรได้แน่นอน ไม่ต้องลำบากทุกท่านหรอกข้าจะจัดการให้เององค์ชายใหญ่ของอาณาจักรโฮพูดพลางกระโดดลงมาจากที่นั่งของตนเองมิน่าเหล่าองค์จักรพรรดิอาณาจักรโฮถึงโอ้อวดองค์ชายของตนเองนักเพราะองค์ชายใหญ่ของอาณาจักรโฮนั้นอยู่ระดับเทียนเซียนขั้นที่สิบแล้วนั่นเองแม้ไม่ทราบว่าเป็นชนชั้นยอดฝีมือหรือไม่แต่การรับมืออสูรเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับมันเลย บึงหมัดขององค์ชายหนึ่งถูกซัดออกไปทางมังกรเจ็ดสีอย่างรวดเร็วเพียงแต่ยังไม่ทันกระทบร่างของมังกรเจ็ดสีชายคนหนึ่งก็ข้ามาขวางมันเอาไว้ก่อน องค์ชายใหญ่กรุณาใจเย็นก่อนขอรับไปจูเหวินว่าพลางใช้มือข้างหนึ่งรับหมัดขององค์ชายใหญ่เอาไว้ทำเอาตัวองค์ชายใหญ่มีท่าทีประหลาดใจไม่น้อยที่อีกฝ่ายรับหมัดที่ต้นหมายจะต่อยอสูรตรงหน้าให้คอวำได้อย่างง่ายดาย เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังขอรับเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิดเท่านั้นไปจูเหวินว่าพลางปล่อยมือขององค์ชายมันเดินเข้าไปหาอสูรที่ทำท่าจะโจมตีใส่อสูรปักเป้ากับไปไปต่อให้ระดับพลังต่างกันอย่างไรก็ไม่มีใครอยากเข้าไปหาอสูรที่ทำท่าจะโจมตีตรงๆแบบนั้น หรอกใจเย็นพวกเราไม่ได้มาร้ายไปจูเหวินว่าพลางยืนขวางระหว่างเหล่าอสูรกับพวกไปไปเอาไว้ คุณชายท่านแน่ใจได้อย่างไรพวกนั้นมันวิหกเพลิงหนึ่งในอสูรขององค์ชายสองพูดพลางลดท่าที่ข่มขู่ลง ไม่เป็นไรจริงๆไปจูเหวินว่าพลางยื่นมือไปจับคอของวิหกเพลิงเบาๆไฟของพวกมันนั้นไม่ทำร้ายคนหากพวกนางไม่คิดโจมตีจูเชวิยอเองก็เช่นกันไม่อย่างนั้นเมยอหลินคงขี่หลังนางอยู่บ่อยๆไม่ได้แน่ๆ โอ้สงบแล้วเหล่าคนรอบๆต่างพากันส่งเสียงอื้ออึงไปหมดเมื่อเห็นวิหกเพลิงมีท่าที่อ่อนน้อมลงทันทีที่ไปจูเหวินลูบลำคอของนาง ไปไปเจ้าออกมาหาพวกนางหน่อยไปจูเหวินว่าพลางเรียกให้ไปไปออกมาแม้พลังดึงดูดเหล่าอสูรของไปจูเหวินจะทำให้พวกนางใจเย็นลงแล้วแต่พวกนางก็ยังไม่หายกังวลอยู่ดี คะไปไปตอบรับพลางเดินออกมาหาเหล่าอสูรช้าช้าพลังระดับบรรพกาลของนางทำให้เหล่าอสูรเกิดความหวาดกลัวแต่จะให้เอาอสูรปักเป้าออกมาคุยก็คงไม่ได้เพราะพี่ปักเป้าพูดภาษามนุษย์ไม่ได้เลยนี่นา ตอบอทันทีที่ไปไปเข้ามาใกล้เหล่าอสูรขององค์ชายสองก็ก้มหน้าหัวลงจนติดพื้นหากนี่เป็นเขตอสูรพวกนางก็คงยกให้ไปไปเป็นราชินีตามกฎธรรมชาติไปแล้วแต่เพราะที่นี่พวกนางไม่ใช่ผู้เป็นใหญ่เลยทำอะไรไม่ได้ ไม่ต้องก้มหัวข้ามาที่นี่เพื่อมาเที่ยวเล่นกับพี่ไปเท่านั้นไม่ได้คิดจะทำอะไรพวกเจ้าหรอกส่วนพี่ปักเป้าก็มากับข้าเหมือนกันไปไปว่าพลางยิ้มกว้างทำให้เหล่าอสูรที่กลัวจนตัวสั่นเริ่มมีท่าที่ผ่อนคลายลง เจ้าค่ะขอให้ท่านเดินทางอย่างปลอดภัยมังกรเจ็ดสีตอบพลางคืนร่างกลับเป็นมนุษย์อีกครั้งทำให้เหล่าอสูรตนอื่นๆต่างคืนร่างงอเป็นมนุษย์เช่นกันเพราะตัวไปไปนั้นอยู่ในร่างมนุษย์นั่นเอง จะว่าไปเด็กสาวคนนั้นก็เป็นอสูรสินะชายคนหนึ่งพูดพลางมองค์ร่างของไปไปอย่างสนใจมันเห็นเหตุการณ์ตอนเข้าวังพอดีทำให้พอจะทราบว่านอกจากไปเหลียนแล้วกลุ่มเด็กๆนั้นเป็นอสูรกันทั้งหมด แสดงว่านางต้องเป็นอสูรที่แข็งแกร่งกว่าอสูรขององค์ชายสองสินะชายอีกคนพูดด้วยท่าทีสนใจแต่สิ่งที่มันพูดออกมากลับทำให้หน้าขององค์ชายสองดูไม่ดีเท่าไหร่การจับอสูรสำหรับอาณาจักรโฮนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะอสูรยิ่งพลังสูงยิ่งถือตนพอโดนจับหากไม่พยายามหนีก็ฆ่าตัวตายเลยก็มีทำให้อสูรในครอบครองขององค์ชายสองนับเป็นอสูรที่หาดูได้ยากมากในอาณาจักรโฮไม่มีใครเทียบเรื่องนี้กับมันได้แต่หากอยู่ในอาณาจักรอู่เพียงอสูรสี่ตนของห่วงหลงก็คงดูดีกว่าแล้ว ขอบคุณองค์ชายชินอี้ที่เข้ามาช่วยเหลือชื่อเสียงของกลุ่มนักล่าอสูรเป็นของจริงอย่างที่ล่อมลือจริงๆองค์ชายใหญ่ว่าพลางเดินเข้ามาหาไปจูเหวิน เกรงใจกันแล้วอสูรเหล่านี้ต่างเป็นของสะสมอันมีค่าขององค์ชายสองข้าจึงอยากจะจบปัญหาอย่างสงบเท่านั้นไปจูเหวินตอบพลางยิ้มออกมาแต่มันก็เหมือนบอกว่าองค์ชายใหญ่ไม่รักษาของได้เหมือนกัน ต่อไปเป็นการแสดงความสามารถของข้าตัวข้านั้นชื่นชอบการฝึกฝนวิชายุทธหวังว่าท่านจะให้เกียรติมาเป็นคู่ประลองของข้าในงานวันนี้องค์ชายใหญ่พูดพลางชี้มาทางไปจูเหวินความจริงต่อให้ไม่เกิดเรื่องเช่นนี้มันก็คิดจะขอให้ไปจูเหวินลงมาประลองอยู่แล้วเพราะงานครั้งก่อนทั้งจักรพรรดิอาณาจักรชินและผู้สำเร็จราชการแทนของอาณาจักรอู่เอาแต่พูดว่าไปจูเหวินหรือองค์ชายชินอี้นั้นยอดเยี่ยมกว่าตนเองแค่ไหนแม้จะด้วยผลของสุราแต่มันก็ยังเก็บเรื่องนี้ฝังใจมาตลอด ตัวมันนั้นอายุสามสิบปีซึ่งจะขึ้นมาเป็นระดับเทียนเซียนขั้นที่สิบถูกนับว่าเป็นยอดอัจฉริยะที่พันปีจะมีสักคนแต่ก็ยังมีคนบอกว่ามีชายคนหนึ่งที่เพิ่งจะอายุยี่สิบห้าปีเท่านั้นขึ้นมาถึงระดับเทียนเซียนขั้นที่สามแล้วแถมยังมีวิชาฝีมือสุดยอดเหนือล้ำกว่าพลังฝีมืออีกต่างหากทำเอาตัวมันอดขุ่นเคืองไม่ได้ที่ฉายายอดอัจฉริยะของมันต้องมัวหมองแม้คำว่าอัจฉริยะในรอบพันปีจะเปลี่ยนเป็นสองคนในรอบพันปีมันก็ยอมไม่ได้ โอ้น่าชมจริงๆอยู่ๆอู่เทียนเหวินก็พูดขึ้นพลางยกนิ้วโป้งมาให้ไปจูเหวินทำเอาไปจูเหวินไม่ทราบจะทำเช่นไรดีนี่พวกมันกะพาไปจูเหวินมาหักหน้าพวกองค์ชายกันแต่แรกแล้วด้วยสิ รับมือไม่รอให้ไปจูเหวินตอบรับองค์ชายใหญ่พุ่งเข้าไปต่อยใส่ไปจูเหวินในทันทีวิชาขององค์ชายใหญ่คือยอดวิชาแห่งอาณาจักรโฮหมัดคชสารถล่มภูผาซึ่งเป็นหมัดที่เน้นกำลังทำลายอันน่ากลัว ตูมหมัดขององค์ชายใหญ่ต่อยใส่ร่างของไป๋จูเหวินเข้าอย่างจังเพียงแต่ไป๋จูเหวินนั้นกลับยืนนิ่งไม่ไหวติงแรงหมัดของมันสมกับเป็นคนระดับเทียนเซียนขั้นที่สิบจริงๆเพียงแต่พลังฝีมือของไป๋จูเหวินยามนี้หากเทียบก็สมควรเทียบกับยอดฝีมือเสียมากกว่า ตูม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 หมัดขององค์ชายใหญ่ต่อยใส่ร่างของไป๋จูเหวินหลายหมัดแต่ก็ยังทำอะไรไป๋จูเหวินไม่ได้เลยหมัดคชสารถล่มภูผาเป็นกระบวนท่าชั้นยอดที่เน้นทำลายภายนอกแต่เพราะไป๋จูเหวินมีผิวหนังเหมือนของมารดาแมงมุมทำให้การโจมตีผ่านผิวหนังของมันนั้นเป็นเรื่องยากมากเรียกได้ว่าวิชาทำลายภายนอกนั้นสู้กับไป๋จูเหวินได้ลำบากมาแต่แรกแล้ว พี่ไปเอาเลยเอาเลยเสียงเชียร์ของอู่เทียนเหวินดังขึ้นไม่ใช่ว่าเจ้าต้องเรียกข้าว่าชิ้นงั้นหรือ หลานชินอี้แสดงฝีมือหน่อยองค์จักรพรรดิอาณาจักรชี้นะว่าพลางร่วมกันส่งเสียงกับอู่เทียนเหวินทำเอาไป๋จูเหวินได้แต่ถอนหายใจ องค์ชายใหญ่นับเป็นยอดอัจฉริยะจริงๆที่สามารถฝึกจนถึงระดับเทียนเซียนขั้นที่สิบได้ตั้งแต่อายุสามสิบปีแต่ร่างกายของท่านไม่ได้ฝึกฝนมาอย่างหนักเหมือนพลังวิญญาณเลยกำลังกายของท่านคงไม่ได้เหนือไปกว่าคนระดับเทียนเซียนขั้นที่สิบปกติเท่าไหร่แม้จะมียอดวิชาคชสารถล่มภูผาแต่ก็เพิ่มกำลังของท่านมาได้ไม่ท่าไหร่หากท่านหมั่นเพียรฝึกฝนร่างกายให้แข็งแกร่งกว่านี้หมัดของท่านจะต้องน่ากลัวเป็นแน่ เปรี้ยงไป๋จูเหวินทดลองใช้ฝ่ามือประกายอัศนีเพียงฝ่ามือเดียวโจมตีใส่องค์ชายดูผลลัพธ์คือร่างของท่านชะงักไปครู่หนึ่งเลยแถมยังทำหน้างงอีกต่างหากว่าตนเองโดนอะไร เปรี้ยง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 ฝ่ามือของไป๋จูเหวินกระแทกร่างขององค์ชายใหญ่ไปหลายที่เพียงฝ่ามือประกายอัดนี้ธรรมดาธรรมดาก็สร้างความเสียหายให้ได้แล้วแบบนี้ใช้ฝ่ามือเพลิงพิโรธไม่ได้ด้วยซ้ำ เจ้าเจ้าทำอะไรองค์ชายใหญ่ถามพลางมองมาทางไป๋จูเหวินในสายตาของมันเพียงรู้สึกเหมือนโดนอะไรบางอย่างโจมตีแต่กลับมองไม่เห็นเลย ยอดเยี่ยมฝ่ามือไวขนาดนี้ข้าเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกยอดฝีมือของอาณาจักรอื่นพูดพลางตั้งใจมองฝ่ามือของไป๋จูเหวินอย่างตั้งใจความเร็วของฝ่ามือประกายอัศนีตอนนี้ไม่ได้เร็วที่สุดเท่าที่ไป๋จูเหวินปล่อยออกมาได้ทำให้เหล่ายอดฝีมือจริงๆต่างมองทันกันทั้งหอมดแต่ถึงอย่างนั้นความเร็วระดับนี้ก็ไม่ธรรมดาเลย ฮ่าฮ่าไม่ได้เห็นฝ่ามือประกายอัศนีมาตั้งนานไม่ว่าจะมองอย่างไรก็น่ากลัวจริงๆใช่จินะว่าพลางเอากระดาษและพู่กันออกมาจดอะไรบางอย่าง อักร่างขององค์ชายใหญ่ถอยออกไปหลายก้าวตั้งแต่เมื่อครู่แล้วมันออกหมัดไม่ได้เลยแถมไป๋จูเหวินยังไม่ได้เดินเลยแม้แต่ก้าวเดียวผลลัพธ์นั้นออกมาชัดเจนจนหน้าคำเลย องค์ชายพอก่อนเถอะขอรับขณะที่องค์ชายกำลังจะเข้าไปโจมตีอีกรอบองครักษ์สอคนหนึ่งก็ลงมาขวางเอาไว้ขึ้นลงมือมากกว่านี้คนที่จะอับอายย่อมเป็นองค์ชายเอง นับว่าวันนี้ได้เปิดหูเปิดตาจริงๆวันนี้เราหยุดกันเพียงเท่านี้ก่อนองคอรักษอคนนั้นว่าพลางพาองค์ชายกลับขึ้นไปบนที่นั่งของเหล่าราชวงศ์โฮซึ่งเหล่าองค์ชายและองค์จักรพรรดิต่างมองมาทางไป๋จูเหวินด้วยท่าที่ไม่ชอบใจนักโดยเฉพาะองค์ชายสองและองค์ชายใหญ่ที่โดนหักหน้ามาหมาดๆแต่องค์หญิงทั้งสองกลับยิ้มหวานมาให้แทนเสียอย่างนั้นทำเอาไป๋จูเหวินลำบากใจไม่น้อย ข้าบอกแล้วพี่ไปต้องเอาชนะได้วูเทียนเหวินว่าพลางหัวเราะในลำคออย่างอารมณ์ดีแน่นอนมันต้องอารมณ์ดีอยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่คนลงมือแถมคนที่พาไป๋จูเหวินมายังเป็นคนของอาณาจักรชินอีกต่างหากงานนี้นอกจากมันจะสะใจแล้วมันยังมือสะอาดบริสุทธิ์อีกต่างหาก องค์ชายชินอี้สมแล้วที่ท่านเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของคนรุ่นใหม่ชายคนหนึ่งพูดพลางยกหนังสือจัดอันดับของยุทธของไช่จินขึ้นมาตอนนี้ไช่จินส่งศิษย์ของมันไปนอกอาณาจักรแม้แต่ชื่อของเหล่าผู้มีชื่อเสียงของอาณาจักรอื่นก็ยังถูกนำมาจัดอันดับแต่ถึงอย่างนั้นชื่อของไป๋จูเหวินก็ยังไม่หลุดจากอันดับหนึ่งของยอดฝีมือรุ่นใหม่อยู่ดีทำให้เหล่ายอดฝีมืออาณาจักรอื่นข้องใจเป็นอย่างมากเพราะศิษย์ของพวกมันก็นับว่ามีฝีมือหลายๆคนเหนือกว่าระดับเทียนเซียนขั้นสามไปมากบางคนที่ได้ยินเรื่องที่ไป๋จูเหวินเป็นผู้ร่วมทุนของไช่จินก็ถึงกับมองว่าที่ไช่จินยกตำแหน่งงออันดับหนึ่งให้ไป๋จูเหวินคงเพราะเหตุนี้แน่ๆ อุบอยู่ๆร่างของชายคนหนึ่งก็กระโดดลงมาจากที่นั่งทำเอาเหล่าคนร่วมงานมีสีหน้างุนงงกันเป็นอย่างมากว่าทำไมชายคนนั้นถึงลงมา ท่านไช่จิน อู่หมิงพูดพลางเดินมาหยุดยืนที่ด้านหน้าไป๋จูเหวิน ข้าไม่ค่อยเชื่อถือการจัดอันดับของท่านเท่าไหร่ข้าไม่คิดว่าข้าจะอยู่อันดับสามหรอกนะอูหมิงว่าพลางยิ้มออกมาลานประลองพร้อมผู้ชมพร้อมผู้ตัดสินก็มีแล้วมีอะไรต้องรออีก เช่นนั้นท่านก็ทำให้ข้าเห็นเถิดว่าท่านไม่ได้อยู่อันดับสามใช่จินยิ้มพลางมองอู่หมิงที่ยืนประจันหน้ากับไป๋จูเหวินตอนนี้อันดับของจอมยุทธรุ่นใหม่นั้นไป๋จูเหวินครองที่หนึ่งส่วนที่สองนั้นตกเป็นของหยงเว่ยแม้แต่มารก็ไม่หลุดรอดจากการสืบของไช่จินน่าเสียดายที่มันเองยังตามหามันตนอื่นๆไม่เจอและแน่นอนว่าองค์จักรพรรดิอู่หมิงนั้นตกไปอยู่ที่สามเพราะการทำงานหนักของมันนั่นเองตอนที่สองร้อยเก้าสิบห้า ขัดจังหวะเปรี้ยงยังไม่ทันตั้งตัวดัชนีกระบี่ของอูหมิงก็พุ่งเข้ามาใส่ร่างของไป๋จูเหวินเป็นอย่างแรกแต่เพราะร่างกายที่แข็งแกร่งจนน่ากลัวของไป๋จูเหวินนั้นกลับสามารถรับปราณกระบี่ได้โดยไม่ต้องป้องกันเสียด้วยซ้ำเปรี้ยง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 ปราณกระบี่นับสิบสายพุ่งเข้ามาหาไป๋จูเหวินทันทีที่อูหมิงเริ่มโจมตีจริงจังมากขึ้นเมื่อครู่เป็นการสะกิดเตือนเท่านั้นเพียงแต่ไป๋จูเหวินก็ใช้ร่างกายของมันรับเช่นเดิมปราณกระบี่นั้นยิ่งผู้ใช้เก่งกาจเท่าไหร่ก็ยิ่งคมกล้าและคงไม่มีใครกล้าครหาความสามารถของอูหมิงศิษย์ของอาวุโสเทียนหมิงแน่ๆแต่ปราณกระบี่ของมันกลับเจาะร่างของไป๋จูเหวินไม่เข้าเลย ร่างกายนั่นเจ้าไปทำอะไรมา อูหมิงขมวดคิ้วพลางมองผิวหนังสีขาวซีดของไป๋จูเหวินคราวก่อนที่สู้กันเหมือนจะมีแค่ส่วนแขนแต่ตอนนี้ร่างของไป๋จูเหวินทั้งตัวเป็นสีนั้นไปจนหมดแล้วแม้จะต่างจากผิวธรรมดาไม่มากแต่ความแข็งแกร่งนั้นผิดกันลิบลับ ถึงจะเอาแต่ทำงานแต่ช่วงห้าปีที่ผ่านมานี้ข้าเข้าใจพลังอสูรขึ้นมากเชียวละไป๋จูเหวินว่าพลางเอานิ้วแตะลงบนผิวหนังบอนอกของตนแต่เดิมมันรวมกับพลังอสูรของมารดาไม่ได้ทั้งหมดแต่พอไปหลินเกิดมาไป๋จูเหวินจึงได้เห็นว่าผู้ที่รวมกับพลังอสูรอย่างแท้จริงนั้นเป็นเช่นไรไปหลินนั้นมีลักษณะภายนอกเด่นกว่าไป๋จูเหวินเสียอีกผิวหนังของนางแข็งแกร่งมาตั้งแต่เกิดดวงตาเองก็มีความสามารถของเนตรแมงมุมอยู่ครบแม้จะยังดูเหมือนนางจะใช้ไม่ค่อยได้ก็ตาม จากการเฝ้ามองบุตรสาวและพิจารณาตัวเองไป๋จูเหวินได้ทราบแล้วว่าความสามารถของมารดาที่มันกลืนลงไปนั้นตัวมันเองยังใช้ออกมาได้ไม่หมดหลังจากเข้าระดับเทียนเซียนมันก็เพียรผสานพลังอสูรในร่างให้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวมันมากขึ้น งั้นเหรออู่หมิงพูดพลางเรียกเอากระบี่ทันสวรรค์ออกมาแม้จะใช้ดัชนีกระบี่ได้แล้วแต่ท่าทางเพียงแค่ดัชนีกระบี่จะเจาะผิวหนังของไป๋จูเหวินไม่ได้ เปรี้ยงอยู่ๆท้องฟ้ายามค่ำคืนที่สงบจนถึงเมื่อครู่ก็ปรากฏฟ้าผ่าลงมาตรงที่อู่หมิงยืนอยู่พอดีมันผ่าลงมาตรงกระบี่ของอู่หมิงอย่างแม่นยำก่อนที่ประกายสายฟ้าจะลามไปทั่วร่างของอู่หมิง ฟุบร่างของอู่หมิงแยกออกเป็นเก้าร่างล้อมรอบร่างของไป๋จูเหวินเอาไว้ก่อนจะง้างกระบี่เตรียมใช้ท่ากระบี่ประกายอัศนี ตูมอยู่ๆร่างแยกของอูหมิงก็สลายหายไปจนหมดแถมร่างจริงของมันยังโดนกดลงกับพื้นด้วยท่าผงาดกลางหิมะของท่านนาจิ้งจอกทันทีแต่อูหมิงไม่ใช่พวกกระจอกที่จะโดนกดเอาไว้แบบนั้นมันโคจรพลังวูบหนึ่งร่างมันก็พุ่งเข้าไปหาไป๋จูเหวินด้วยวิชากระบี่อัศนีข้ามฟ้าทันที เครั้งพออัศนีข้ามฟ้าเป็นกระบวนท่าที่เร็วที่สุดของวิชากระบี่ที่อูหมิงเรียนมาจากตำราของน้าพยัคฆ์แต่ไป๋จูเหวินกลับมองทันแถมยังบัดกระบี่ออกอย่างรวดเร็วอีกต่างหากแถมมันยังแฝงพลังวิญญาณเข้าไปในร่างของอูหมิงด้วยเคล็ดวิชาเมฆหนาไร้หิมะอีกต่างหาก วูบอูหมิงโคจรพลังวิญญาณขับเอาพลังของวิชาเมฆหนาไร้หิมะออกไปมันเคยโดนกระบวนท่านี้มาบ่อยแล้วหากมันโจมตีโดยไม่ขับเอาลมปราณสายนี้ออกไปก่อนการโจมตีต่อไปมันจะปั่นป่วนจนไร้เรี่ยวแรง เครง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 กระบี่ของอูหมิงปัดฝ่ามือของไป๋จูเหวินที่กำลังจะโจมตีสวนเข้ามาได้อย่างทันท่วงทีหากเป็นคนอื่นคงรีบปัดป้องจนติดกับวิชาเมฆหนาไร้หิมะแล้วโดนไป๋จูเหวินซัดไปแล้วแน่ๆเปรี้ยงไป๋จูเหวินฟาดฝ่ามือด้วยท่าปักษาสะบัดปีกกระแทกเข้าที่กระบี่ของอูหมิงอย่างจังทำให้ร่างของอูหมิงลอยออกไปหลายก้าว อูหมิงชะงักมือไปเมื่อโดนท่าปักษาสะบัดบุกเข้าไปกำลังของไป๋จูเหวินไม่ใช่ว่าเพิ่มขึ้นมากเลยหรือความรู้สึกเมื่อครู่เหมือนโดนเซียนหมัดต่อยเข้าเลยทั้งทั้งที่กระบวนท่าปักษาสะบัดปีกไม่ใช่กระบวนท่าที่รุนแรงที่สุดของไป๋จูเหวินเสียด้วยซ้ำ อินดีด้วยนะแม่นางหยุนฟางขณะที่การประลองกำลังพังช่วงอยู่ๆไช่จินก็พูดออกมาเสียเฉยๆ อินดีเรื่องอะไรหยุนฟางถามพลางมองค์การประลองตรงหน้าด้วยท่าที่กดดันนางเองก็เพิ่มพูนฝีมือมามากในช่วงห้าปีนี้แต่ไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็คงเข้าไปร่วมสู้กับสองคนนั้นไม่ได้ อินดีที่อันดับของท่านจะเพิ่มแล้วนะสิใช่จินยิ้มพลางเขียนข้อความลงไปในตำราของมัน เพิ่มเพิ่มได้อย่างไรหยุนฟางถามด้วยความตกใจไม่เห็นหรือว่าสองคนนั้นแข็งแกร่งขนาดไหนนี่ใช่จินจะลดระดับทั้งสองคนงั้นหรือ เพิ่มสิเพราะท่านไปกับองค์จักรพรรดิคงเอามาจัดอันดับในจอมยุทธรุ่นใหม่ไม่ได้แล้วใช่จินยิ้มพลางเขียนพู่กันด้วยใบหน้ายิ้มแย้มตัวมันนอกจากวิชาท่าเท้าพิสดารแล้วยังเพิ่มวิชาปิดซ่อนพลังวิญญาณเข้าไปในวิชาประจำสำนักอีกด้วยและเพื่อการรวบรวมข้อมูลที่แม่นยำมันถึงกับร่ำเรียนวิชาตรวจสอบพลังขั้นสูงที่สามารถตรวจสอบทั้งพลังอสูรและพลังมารได้ในระดับหนึ่งด้วยทำให้มันแทบจะยิ้มไม่หุบที่เห็นลูกพี่ของมันมีพลังก้าวหน้าถึงขั้นนี้ เจ้านี่มันน่ากลัวจริงๆอูหมิงยิ้มพลางเพิ่มพลังเซียนของตนขึ้นไปอีกระดับทำเอารอบตัวอูหมิงปรากฏแสงสีขาวลอยออกมาอย่างนุ่มนวลเหมือนตอนที่มันแสดงให้ไปจูเหวินดูที่เมืองหน้าด่านไม่มีผิด ช่างเป็นพลังที่น่าเย้ายวนเช่นเคยนะเพคะการประลองยังไม่ทันเริ่มต่ออยู่อยู่เสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากทางประตูพริบตานั้นอูหมิงก็สัมผัสได้ถึงพลังมารสายหนึ่งที่พุ่งเข้ามาอย่างรุนแรงทันทีอาจจะเพราะคราวก่อนอูหมิงโดนมารเล่นงานทำให้มันเองก็ฝึกฝนวิชาตรวจจับพลังมารเพิ่มขึ้นมาเช่นกัน เฟิงมี่อูหมิงว่าพลางเร่งพลังเทวปราบมารขึ้นมาอีกเกิดอะไรขึ้นทำไมนางมารนี่ถึงกล้าบุกเข้ามาในวังของอาณาจักรโฮได้ ทุกท่านข้าขอแนะนำให้พวกท่านได้รู้จักมเหสีคนใหม่ของข้าอยู่ๆองค์จักรพรรดิอาณาจักรโฮก็ลุกขึ้นประกาศทำเอาอูหมิงและคนในงานต่างมีท่าที่ตกใจขึ้นมาทันทีจะว่าไปตั้งแต่ร่วมงานมายังไม่เห็นมเหสีองค์อื่นๆขององค์จักรพรรดิเลยนี่นานี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่านางมานี้เข้ามาครอบครองอาณาจักรโฮไปแล้วอูหมิงใจเย็น ไปจูเหวินว่าพลางยกแขนขึ้นมากันอูหมิงที่ทำท่าจะพุ่งเข้าไปโจมตีเฟิงมี่ให้ได้ อัญญประกาศคู่จุดเข้าใจแล้วอูหมิงว่าพลางถอยออกมาช้าช้าเพียงเฟิงมี่เดินออกมาเหล่ายอดฝีมือของอาณาจักรโฮก็มีท่าที่เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าพวกมันจะโดนมนต์เสน่ห์ของมารราคะไปกันหมดแล้วแถมอูหมิงยังสัมผัสได้ถึงพลังมารจุดอื่นๆด้วย เวลาห้าปีพวกมันพัฒนาเร็วขนาดนี้เชียว ไป๋จูเหวินว่าพลางใช้ดวงตาสีม่วงมองไปรอบๆมารแห่งอัตตาที่อยู่ในร่างของทูเฟิงตอนนี้แม้จะยังอยู่ระดับเจ้าสวรรค์เช่นเดิมแต่ก็เกือบจะข้ามไประดับเจ้าสวรรค์ขั้นที่สองแล้วส่วนตะกละและโลภะทั้งคู่อยู่ระดับเจ้าสวรรค์กันหมดแต่ที่เลวร้ายที่สุดคงเป็นเฟิงมี่พลังมารระดับเจ้าสวรรค์ขั้นที่สองและพลังวิญญาณระดับเจ้าสวรรค์ขั้นที่หนึ่งพลังระดับนี้มันเรื่องตลกอะไรกันถึงอาวุโสเทียนหมิงจะบอกว่ามันพัฒนาได้เร็วก็เถอะแต่ความเร็วระดับนี้มันอะไรกัน ท่านมเหสีท่านช่างงดงามยิ่งนักเหล่ายอดฝีมือของฝั่งอาณาจักรโฮพูดด้วยท่าทีหลงไหลแปลกๆทุกคนหนีไปอู่หมิงตะโกนพลางหันไปมองคนของตน หนีทำไมละองค์จักรพรรดิเทพธิดามาอยู่ต่อหน้าพวกเราแล้วมีอะไรน่ากลัวกันองคอรักษอของอู่หมิงพูดพลางยิ้มด้วยใบหน้าเคลิ้มฝัน นี่มันอะไรกันอู่หมิงสถานว่าพลางมองไปรอบๆไม่ใช่แค่ยอดฝีมือของอาณาจักรโฮเท่านั้นยอดฝีมือของอาณาจักรอื่นๆก็เริ่มมีท่าที่เคลิบเคลิ้มเช่นกัน องค์จักรพรรดิเพคะเฟิงมี่ว่าพลางกางพัดหยกขาวในมือของนางออกพริบตานั้นหิมะก็โปรยลงมาจากพัดของนางตกลงบนพื้นลานกว้าง แกรกเพียงพริบตาเดียวที่หิมะตกลงพื้นน้ำแข็งก็เกาะพื้นลานเสียกลายเป็นลานน้ำแข็ง เฟิงมี่เฝ้าฝันถึงท่านทุกค่ำคืนเลยนะเพคะเฟิงมี่ว่าพลางเดินเข้ามาหาอูหมิงที่โดนน้ำแข็งเกาะเท้าเอาไว้ องค์จักรพรรดิเฟิงมี่ไม่โกรธท่านแล้วได้โปรดโอบกอดเฟิงมี่ด้วยนะเพคะเฟิงมี่ว่าพลางใช้นิ้วมือลูบไล้แก้มของอูหมิงอย่างยั่วยวน เปรี้ยงราวกับโดนไฟเผาแสงสีขาวจากพลังเทวปราบมารทำเอามือของเฟิงมี่ร้อนวาบขึ้นมาทันทีแต่นางกลับไม่เอามือออกแต่อย่างไรนางราวกับทนกับพลังของเทวปราบมารได้ทำให้นางสามารถจับอูหมิงต่อได้โดยไม่มีปัญหาอะไร องค์จักรพรรดิเฟิงมี่พูดเสียงกระเส่าพลางเลื่อนใบหน้าเข้ามาเหมือนจะจูบอูหมิงเพียงแต่ เปรี้ยงคลื่นดาบสายหนึ่งพุ่งเข้ามาหาเฟิงมี่อย่างจังแม้จะทำได้แค่ให้เฟิงมี่ยกพัดขึ้นมาปัดเท่านั้นแต่ก็ทำให้ริมฝีปากของอูหมิงรอดมาได้ คิดจะทำอะไรนะนางหน้าด้านหยุนฟางดาบพลางยกดาบราชันสัตราขึ้นฟาดใส่เฟิงมี่อย่างรุนแรงทำให้เฟิงมี่แสดงสีหน้าไม่พอใจออกมา ผลักร่างของนางพุ่งว่าเข้าไปหาหยุนฟางก่อนจะจับนางกดกับกำแพงไปทั้งๆแบบนั้นแน่นอนว่าแรงระดับเจ้าสวรรค์ย่อมเหนือกว่าเฟิงมี่ที่ไม่ได้มีพลังเหนือชั้นแต่อย่างไร เปรี้ยงยังไม่ทันจะได้ทำอะไรหยุนฟางปราณกระบี่สายหนึ่งก็กระแทงร่างของเฟิงมี่จนนางต้องถอยออกไป ข้าละเกลียดวิชาเทวปราบมารจริงๆเฟิงมี่ว่าพลางกุมจุดที่อูหมิงโจมตีเอาไว้แม้ระดับพลังจะต่างกันแต่การโจมตีจากพลังเทวปราบมารก็เป็นดั่งจุดอ่อนของเหล่ามารอยู่ดี ตูมยังไม่ทันจะตั้งตัวอยู่อยู่ด้านข้างของนางก็ปรากฏร่างของไป๋จูเหวินเข้ามาซัดฝ่ามือเพลิงพิโรธเข้าอย่างจังทำเอานางถอยไปหลายก้าวเลยทีเดียว ทำไมมันยังโจมตีข้าอยู่อีกเฟิงมี่พูดพลางมองไปทางไป๋จูเหวินตอนนี้ผู้ชายในลานแห่งนี้สมควรหลงเสน่ห์นางกันหมดแล้วไม่ใช่หรือ เปรี้ยงดัชนีกระบี่อีกสายพุ่งเข้ามาใส่ร่างของเฟิงมี่เข้าอย่างจังพลังระดับนี้รุนแรงมากจนแม้แต่เฟิงมี่ยังได้รับบาดเจ็บ คิดว่าทุกคนจะหลงมัวเมาไปกับเจ้านั้นหรืออาวุโสเทียนหมิงว่าพลางลอยตัวขึ้นเหนือลานกว้างก่อนจะปล่อยดัชนีกระบี่ลงมาโจมตีอย่างต่อเนื่อง ไอ้แก่แกอีกแล้วเฟิงมี่กัดฟันกรอดพลางรับดัชนีกระบี่เอาไว้แม้ไม่ทราบว่ามีเงื่อนไขอย่างไรแต่ก็มีผู้ชายบางคนที่ไม่โดนเสน่ห์ของนางครอบงำแถมตาแก่นี่ก็ดันเป็นหนึ่งในนั้นด้วย ฆ่าคนที่ไม่เชื่อฟังข้าให้หมดเฟิงมี่สั่งพลางกระโดดขึ้นไปต่อสู้กับอาวุโสเทียนหมิงด้านบนส่วนด้านล่างนั้นเหล่ายอดฝีมือที่เผลอหลงไปกับเสน่ห์ของเฟิงมี่ก็หันคมดาบเข้าหาเหล่ายอดฝีมือที่ไม่ได้ตกอยู่ในมนต์เสน่ห์ของนางทันทีทำเอาด้านล่างวุ่นวายอย่างมาก